ความรู้สึกลึกๆในใจที่เขามีต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณแล้วก็เขากันก่อนนะ ก่อนจะไปดูความรู้สึกนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ 9 ดาบ 3 ถ้วย เด็กถือไม้ มีเปิด 5 ใบเลยดีกว่า The Tower โอเค ราชาถือไม้ พลังงานของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ในณเวลาเนี้ยค่ะ มีความกล้าที่จะก้าวออกมาจากเซฟโซนของตัวเอง ที่ผ่านมาน่ะ คุณอาจจะเป็นคนขี้กลัวนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกเหมือนว่า ไม่รู้ว่าจะขยับไปทางนี้จะดีไหมนะคะ หรือจะไปทางนั้นนะคะ มันจะดีกับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหม ทำแล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณเองนั้นตั้งใจจะให้เป็นหรือเปล่า ค่อนข้างจะเป็นคนขี้กลัว แต่ทีนี้นะคะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ย เหมือนมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงกะทันหัน ปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วตัวของคุณเองน่ะก็คืออยู่ในจุดที่บางครั้งคุณรู้สึกว่า คุณจำเป็นต้องเลือกเส้นทางใหม่ คุณจำเป็นต้องก้าวไปในทางที่คุณนั้นรู้สึกว่า คุณอยากที่จะ ทำเป็น ให้มันได้ บางคนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ บางคนเริ่มต้นเปลี่ยนงานใหม่นะคะ บางคนคือ เริ่มต้น เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากที่ตัวเองนั้น ไม่เคยเรียนมาก่อน พอไพ่มันขึ้นมาเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยจึงเป็นพลังงานของคนที่กำลังก้าวไปสู่ในจุดที่คุณจะมีอนาคตที่มันมั่นคงมากขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของคุณที่คุณนั้นก้าวออกมาจากกำแพงที่คุณสร้างเอาไว้นะคะ แล้วมาดูพลังงานฝั่งของเขานะ 5ไม้ 10ถ้วย The Moon 6ไม้ แล้วก็ เด็กถือถ้วย โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บีน่าจะไม่ได้บอกเนาะว่าของคุณอยู่ในธาตุราศีอะไรนะคะย้อนกลับมาที่พลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คนธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็คนที่เกิดวันอังคาร มาฝั่งของเขานะ คนธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ราศีที่เจาะจงนั้นเป็นคนที่เกิดในราศีมีนนะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งนะคะที่บีเห็นเนี่ย คือตัวของเขาเองตอนนี้ คล้ายๆกันกับคุณตรงที่ว่า เขาก็เหมือนจะมองเห็น ความเป็นจริง มองเห็นสิ่งที่เขาเองนั้นอาจจะเคยมองข้ามไป มองเห็นความต้องการของตัวเอง มองเห็นอนาคตที่เขาเองนั้นน่ะไม่เคยคาดหวังมาก่อนเลยนะคะว่าชีวิตของเขานะคะมันจะสามารถทำแบบนั้นได้ สามารถเป็นแบบนี้ได้ หรือสามารถที่จะก้าวไปในจุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันจะมีโอกาสนะคะหรือจะมีอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วทำให้เขาเองเนี่ยค่ะบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองได้โดยง่าย ซึ่งเขาอะค่ะอาจจะไม่เคยคิดแบบนี้เลย เมื่อก่อน แต่พอเขาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะคุณ สอนให้เขาเห็น โอกาส สอนให้เขาเห็นอะไรบางอย่าง มันก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณความมั่นใจมากขึ้น เปรียบเหมือนกับฝั่งของคุณล่ะค่ะที่ตอนนี้คุณเองก้าวออกมาจากกำแพงที่คุณสร้างเอาไว้แล้วนะคะ เขาก็เหมือนกัน เหมือนคุณทั้งคู่น่ะสอนกันและกันให้เติบโต คุณหลุดพ้นเขาหลุดพ้นนะคะเป็นพลังงานที่ดีทั้งคู่เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวของเขาเองนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองน่ะอยู่ในจุดที่จำเป็นจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อให้ตัวเองนะคะพอที่จะมีความสุขพอที่จะมีความสบายใจและความยั่งยืนในชีวิต เห็นไหมคะคือมันเหมือนกันกับของคุณมากๆนะ บีก็เลยมองว่าณเวลานี้ตัวของเขาเองนะคะกำลังอยู่ในจุดของคนที่กำลังมองหาโอกาส มองหาความก้าวหน้านะคะ แล้วทิศทางเนี่ยเขาก็หวังว่ามันจะดีขึ้นกับตัวของเขาเองแล้วก็คุณด้วยนะคะ เรามาตอบคำถามกันนะคะว่า ความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะคะที่เขามีให้กับคุณเนี่ยเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ จริงๆพลังงานของเขาเองเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่รักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากนะคะ เขารู้ตัวว่าตัวของเขาเองนะคะจะสูญเสียคุณไปไม่ได้เลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆคุณเป็นคนที่เขาเองนั้นอยากจะรักแล้วก็รักษาเอาไว้นะคะคุณเป็นคนทำให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตมากขึ้นคุณทำให้เขาสัมผัสได้ถึง ความ หวังนะคะ ความหวังหรือว่าโอกาสต่างๆคุณทำให้เขาเองนั้นเติบโตมากขึ้นจริงๆเขาจึงรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อใจของเขา มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตนะคะแล้วเขาเองเนี่ยก็หวังว่าคุณจะอยู่ข้างๆกับเขานะคะในทุกๆช่วงเวลาชีวิตของเขาเลยนะคะ ตัวของเขาเองนั้นนะหวังและปรารถนาแบบนี้นะ เพราะถ้าดูจากไพ่เราเนี่ยคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน และจากพลังงานที่เขาเนี่ยค่ะรู้สึกตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันน่ะมันทำให้เขาเองเนี่ยยิ่งรู้สึกเลยว่าโชคดีมากๆที่เขาได้มาเจอคุณโชคดีมากๆที่คุณนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรเลวร้ายนะคะมาแค่ไหนก็ตามแต่คุณไม่เคยหายไปไหนจากเขาเลย คุณรออยู่ตรงนี้นะคะคุณรออยู่ข้างๆกัน แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้เขาเองนะคะมองเห็น สิ่งที่เขามองข้ามไปทุกครั้งเลยจริงๆแล้วพอเขารู้จักคุณมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาเติบโตและพร้อมที่จะเผชิญกับโลกภายนอกนะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะกลัวและไม่กล้าทำในสิ่งที่เขาเองรู้สึกว่า มันไกลตัว แต่พอเขามาเจอกันกับคุณนะคุณทำให้เขารู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายแม้ว่าสิ่งนั้นนะคะตัวของเขาเองอาจจะไม่เคยทำก็ตาม คุณทำให้เขารู้สึกแบบนี้นะคะ มันจึงเป็นพลังงานที่มันบ่งบอกว่าเขาจึงรักคุณมากขึ้นในทุกๆวัน เขาจึงอยากจะมีคุณ อยากที่จะให้เรานะคะ ได้ดูแลกันไป นะ อยากให้เราได้ดูแลกันไป ได้เป็นอนาคตของกันและกันอย่างมั่นคง นี่คือความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่เขามีให้กับคุณ ซึ่งไพ่ที่ออกมาเนี่ยไม่มีไพ่เสียเลยสักใบ เราพลังงานตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยันจบคลิปเนี่ยไม่มีพลังงานลบเลยสำหรับคลิปนี้ เป็นพลังงานที่บอกว่าคุณและเขาเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆนะคะ เป็นพลังงานที่บอกว่า คุณสองคนเนี่ยจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้มีกันและกัน แล้วผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการบอกกับคุณนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ